สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna คลิปที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะ สองร้อยเก้าสิบห้า วันนี้เรามาดูการตอบนะฮะทวิตของตัวดันแคนซึ่งเป็นโต้โผนะถือว่าเป็นโต้โผในการที่จะออก white paper นะฮะในการที่จะทำการ peg นะ ยู เอส ที ซี ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างนะ หนึ่ง ดอลลาร์ นะฮะก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ ยู เอส ที ซี เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ Luna C นะแต่ของเรานี่ขอจุดเริ่มต้น เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการ peg นี่เขาเริ่มกันที่ สาม เซนนะก็คือ หนึ่ง บาทนะประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้แผนหรือ white paper ที่เขาจะออกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะ ซึ่งซึ่งนะฮะในข่าวของ Luna C ในช่วงนี้ค่อนข้างไปในเชิงบวกนะบวกยังไงนะตั้งแต่วันที่ธนาคารนะสามธนาคารของอเมริกาเนี่ยล่มนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงนะระบบ stablecoin แบบอัลกอริทึมนะของตัวโดเนี่ยนะ ดีนะโดยเฉพาะ ซี แซด นะก็ออกมาพูดว่าดีนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการค้ำประกันด้วยตัว ทรัพย์สินที่เป็นคริปโตเองเนี่ย นะฮะเป็นสิ่งที่ดีนะแต่การบริหารของโดเนี่ยมันล้มเหลวประมาณนั้นแหละ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่ามุมมุมที่มองเข้ามาหา ยู เอส ที ซี ดั้งเดิมเนี่ยมันกลายเป็นมุมบวกจากเดิมเนี่ยทุกคนมองเป็นมุมลบ นะว่า stablecoin เนี่ยจะต้อง peg ด้วยเงิน peg ด้วยทองคำอะไรประมาณนี้แล้วก็ชุมชนเองก็เคยคิดนะถึงขนาดว่าจะเอา ยู เอส ที ซี ไป peg กับเงินนะก็คือตัว เงิน fiat แต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเงิน fiat เนี่ยที่มันใช้ peg เนี่ยมันกลับไปอยู่ในธนาคาร ซึ่งตัวธนาคารเองเนี่ยก็ไม่มีเงินให้ถอนนะแล้วก็กลายเป็นปัญหาธนาคารล่มนะไม่สามารถถอนเงินที่เราเอาเงินไปฝากไว้ได้มันกลายเป็นว่าสรุปแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของเงินอย่างแท้จริง มันก็เป็นเรื่องการล้ม จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันก็เลยมีการโยกนะจาก stablecoin ต่างๆเนี่ยพวก บี ยู เอส ดี ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในสินทรัพย์นะเช่น Bitcoin Ethereum เนี่ยโดยจะเห็นได้จะตั้งแต่วันที่ Binance นะประกาศจะเปลี่ยนนะ บี ยู เอส ดี เนี่ย มาเป็นตัว Ethereum นะ Bitcoin บี เอ็น บี อะไรพวกนี้ อ่าก็พุ่งเลยนะวันนี้เห็นว่าก็พุ่งอีกนะผมก็ไม่ได้ดูกราฟ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะก็ ของเราในชุมชนของเราก็มุ่งเน้นตรงนี้แหละ ว่ามันจะ peg กันยังไงจะ peg กันเมื่อไหร่นะแผนงานที่จะ peg เป็นยังไงนะซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตัวดันแคนเองเนี่ย เขาก็พยายามหาเสียง ถ้าคุณดูนะ มันจะมีการแท็กเนี่ยนะแท็ก โดยเฉพาะแท็กเนี่ยนะ ก็จะมีใครบ้างนะ ตัวดันแคนนะ มีการแท็ก อันนี้ผมไม่รู้จักนะ อีกคนหนึ่งก็คือโทเบียนนะ ซึ่งสองคนนี้นะฮะ น่าจะเป็นทีมรุ่นถัดไปนะ ที่จะทำงานต่อเนื่องไปจากทีมแรกนะ ทีมแรก แต่ประเด็นปัญหาก็อย่างที่บอกว่าการที่เขาออกมาตอบทวิตเนี่ย มันก็แสดงให้ชุมชนเห็นว่า เออ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ก็เหมือนนักการเมืองอะนะ เดินออกหาเสียง นะ เพื่อให้ทุกคนเลือกนะ เพื่อให้ทุกคนเลือก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาตอบนะ คนในชุมชนนะ แล้วเขาก็พูดถึงหลักการการ burn ว่ามันจะ burn กันยังไง ในเมื่อมันยังไม่มีการใช้ ยู เอส ที ซี เนี่ย มันจะ burn ในลักษณะไหน เขาก็อุปมาอุปไมย ซึ่งในรายละเอียดผมก็มองว่ามันยังเป็นความคิดเห็น นะฮะ ไอ้ความคิดเห็นพวกนี้เนี่ยก็มีการถามอย่างที่เรารู้กันนะ white paper เนี่ยจะออกนะ นี่คือวันที่ช่วง white paper จะออกนะ ช่วงที่เป็นไทม์ไลน์ที่จะมีการ peg กันจะอยู่ในช่วงตุลาถึง คิว หนึ่ง ของปีหน้า แต่ทุกอย่างเนี่ยอาจจะถูกขยับล่นเข้ามาก็ได้ตามความจำเป็น ทุกอย่างนะ อ่า ทุกอย่างเนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาได้ตามความจำเป็น ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความจำเป็นตรงนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือ นะฮะผู้สนับสนุนนะ ถ้าผู้สนับสนุนเนี่ยเขามีความจำเป็นเนี่ยมันก็ไม่แน่นะ อีกอันนึงก็บอกว่าเนี่ยแต่เราไม่สามารถที่จะปิดกั้นอะไรพูดถึงอ่ะตอนนี้ราคามันอยู่ที่สองเซนใช่ไหมสองเซนนะบางทีก็หนึ่งบาทบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเห็นของคนในชุมชนอ่าแต่วันนี้ก็มีข่าวอีกอันนึงที่น่าสำคัญเลยนะเป็นข่าวสำคัญเลยก็คือข่าวของโดนะเป็นการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมนะซึ่งเราไปดูที่เนื้อข่าวเนี่ยมันจะมีอยู่อันนึงที่น่าสนใจ คือเขาบอกพนักงานอัยการสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะกำลังพิจารณานะแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกลุ่มสนทนาลับนะซึ่งมีบุคคลเนี่ยอยู่ สามสี่ กลุ่มด้วยกันเนี่ยที่สนทนาลับในเรื่องการที่จะไปที่ทำให้เอ่อ ยู เอส ที ซี เนี่ยหลุดเป๊ก อันเนี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเอ่อไม่เคยเปิดเผยมาก่อนนะอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวของบูมเบิร์กนะ เออซึ่งแยกต่างหากนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายงานข่าวที่น่าสนใจถามว่าน่าสนใจยังไงฮะเพราะตอนนี้ทุกคนก็กังขาว่าสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นคนโจมตี นะใครเป็นคนโจมตีก็คือใครเป็นคน short แทง short นะแทง short ลูน่า ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดพนักงานอัยการเขาไปเจอพยานหลักฐานเนี่ยว่ามีการรวมกลุ่มกันนะของบริษัทต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะโจมตี ยู เอส ที ซี โดยเฉพาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรมเหมือนกันนะ มันเป็นความผิดนะนะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดก็จะหลุดมลทินเลย นะหลุดข้อกล่าวหาทุกอย่างเลยที่ถูกกล่าวหาแต่กระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียหายเนี่ยที่เป็นมูลละเมิดทางแพ่งเนี่ยก็อาจจะต้องรับผิดอยู่นะก็จะต้องรับผิดอยู่เพราะว่ามันก็มีผู้เสียหายในทางแพ่งเยอะใช่ไหม แต่ปัญหาไอ้ค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยมันอยู่ที่การเยียวยาด้วย ถ้าไอ้ตัว Luna C เนี่ยแต่เขาก็ใช้ข้ออ้างนะว่าเขาได้ AirDrop เขาได้ AirDrop ไอ้ตัว Luna สองเนี่ยให้ตามสัดส่วนนะ ให้ตามสัดส่วนของผู้ที่ถือณวันที่ล่มเอาเฉพาะที่วันที่ล่มนะไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอ้างอย่างหนึ่งแต่มูลค่ามันไม่ได้สัดส่วนกัน มันยังมีสัดส่วนด้วยนะคือสัดส่วนของเขาเนี่ยเขามองเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไง เหมือนเอาง่ายๆนะ ผมยืมเงินเนี่ย นะฮะคุณมาเนี่ยอ่ะยืมยืมยืมดินสอคุณแล้วกันนะผมยืมดินสอคุณมาหนึ่งแท่งเนี่ยเขาก็คืนดินสอให้หนึ่งแท่งแต่มูลค่าของดินสอเนี่ยมัน มันไม่ได้ราคาเดิมที่ผมไปซื้อไว้ครั้งแรก นะฮะแต่ได้มาดินสอแท่งแท่งเดียวกันนะแต่เป็นคนละแท่งอ่ะคือดินสอแท่งแรกมันอาจจะเป็นทองคำไงดินสอท่องแท่งที่สองมันอาจจะเป็นดินสอไม้ไงแต่มันดินสอเหมือนกันก็คือเพื่อที่จะไปหักล้างนะฮะในศาลนะว่าเขาเนี่ย เออได้ชดใช้แล้วนะโดยการ แจก AirDrop สำหรับคนที่ถือตั้งแต่วันล่ม อันนี้นะตั้งแต่วันล่มที่เขา snapshot นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่จะเป็นเชิงบวกให้กับ อ่า ยู เอส ที ซี แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะ stable coin ที่มัน peg กันด้วยเงิน fiat เนี่ยมันถูกโจมตีเนี่ยนะโดยการถอนเงินจากธนาคารจนธนาคารไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ไปขายพันธบัตรสหรัฐแบบขายแบบขาดทุนเพื่อเอามาจ่ายยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะทำให้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันถูกลดฮวบลงไปนะเขาก็เลยจับไตได้แล้วอยู่ดีๆก็ปิดกิจการสรุปเงินเงินที่ใช้ peg กับตัว stable coin เนี่ยก็ถอนออกมาไม่ได้มันเลยกลายเป็นสกุลเงินที่มันไม่มีอะไร peg หรอกนะมันกลายเป็น เหรียญที่มัน มันมันมีแค่ค่าตามตัวเลขอะแต่มันไม่มีค่าของมันจริงๆอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามว่าเออหรือสิ่งที่โดพูดเนี่ยมันถูกต้องเพราะว่าการเข้าถึงเงินเนี่ยมันเข้าถึงไม่ได้ในความเป็นจริงไงอันนี้ก็เป็นความเสียหายในระบบเศรษฐกิจของอเมริกานะซึ่งในตรงกันข้ามอย่างที่เรารู้กันว่า ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งจีนเองเนี่ยกับฝั่งรัสเซียฝั่งอะไรพวกนี้เขาก็ลุกหนักอยู่พอสมควรในเวลาที่อเมริกากำลังปั่นป่วนในเรื่องการเงินเนี่ยนะฮะ ตัวเฟดเองอะไรเองกระทรวงการคลังเองเนี่ยแล้วก็ยังจะต้องไปตอบปัญหากับไอ้ที่ อะไรนะฮะนี่มันติดเพดานน่ะ โอ้ถือว่าปัญหานะของอเมริกาเนี่ยรุมเร้าอยู่พอสมควรนะ เออการที่จะไปยุ่งกับประเทศอื่นก็คงไม่มีเวลาเวลานะฮะฝั่งนู้นก็เลยชิงสุกก่อนห่ามนะฮะก็โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะก็จะเดินทางนะไป ที่รัสเซียแล้วก็จะคุยกับยูเครนด้วยนะรู้สึกมันมาเร็วก่อนดาวพฤหัสอีกนะเนี่ย นะดาวพฤหัสมา สิบเก้า เมษายน หกหก ผมก็กะว่าเออช่วงเมษาเนี่ยดาวพฤหัสเข้าเนี่ยจีนจะลุกในเรื่องการเจรจาแต่เหตุผลที่ทำไมเขาเพิ่งจะไปนะก่อนหน้านั้นทำไมไม่ไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะเขายังยังกุมอำนาจไม่เบ็ดเสร็จนะเพราะว่าสภานะสภาคอมมิวนิสต์เขาเนี่ยยังไม่ได้รับรองนะแต่ตอนนี้รับรองแล้วเขาก็จะอยู่ต่อไปอีกห้าปีแล้วก็ตั้งนายกมนตรีก็ เอ่อหลี่หลี่เฉียงนะหลี่เฉียงเป็นนายกมนตรีนะคนใหม่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ลุกหนักเพราะว่าเขามีอำนาจเต็มร้อยละนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศจีนอีกอันนึงก็มีข่าวว่าจีน ซาอุแล้วก็อิหร่านเนี่ยไปทำข้อตกลงทางการค้ากัน ซึ่งจะเป็นผลดีกับกลุ่มเอ่อกลุ่มบริกนะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มดั้งเดิมที่เขาตั้งใจจะใช้ระบบบล็อกเชนเนี่ยในการชำระเงินที่ ระบบ สวิฟต์ เนี่ยไม่สามารถไปบล็อกเงินเขาได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไม้ตายหนึ่งที่เขามาลุกตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีไม้ตายเรื่องบล็อกเชนไงแต่ตอนนี้มันมีไม้ตายเรื่องบล็อกเชนที่ ไม่มีระบบ สวิฟต์ ฉันก็ไม่แคร์ฉันใช้ระบบบล็อกเชนโอนเงินก็ได้อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นมิติใหม่ตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้าเรือนการเงินโลกตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมแล้วถอยหลังกลับไปราศีเมษ นะแล้วก็ถอยหลังกลับมาในราศีพฤษภเนี่ยตั้งแต่วันที่แปด นะมีนาเป็นต้นมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นผลดีกับระบบการเงินโลกนะในเรื่อง ไอเนี่ยคริปตงคริปโตอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการพัฒนาแล้วอยู่อย่างนี้ไปเจ็ดปี นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นผลดีของคริปโตนะก็ว่ากันไปนะใครถือยาวๆผมก็เชื่อว่าจะเป็นเงิน เก็บนะที่สามารถเข้าถึงเป็นเงินที่เราเข้าถึงได้แต่เราก็ยังไม่เคยมีการถอนเงินจากธนาคารนะเออแบบแต่ฝรั่งเขาทำเนี่ยเขาทำกันแบบธนาคารล้มเลยนะไม่มีเงินสดจ่ายนะก็โอ้ก็น่าตลกตกใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ว่าไปในเรื่องโดถือว่าเป็นภาพเป็นข่าวดีนะถือเป็นข่าวดีอีกอันนึงถือว่า เป็นการสรุปนะเรื่องเหตุการณ์การล่มสลายของธนาคารนะเนี่ยซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยนะซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าเงินทุนของพวกคริปโตทั้งหลายมันไปอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอมันมีการถอนเงินสดมากเข้ามากเข้าเขาไม่มีเงินเขาขายพันธบงพันธบัตรแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารนี้เนี่ยนะมีปริมาณเพียงแค่นี้นะธนาคารใหญ่ๆนี่คือพวกนี้นะ ถ้าอันนี้ล้มอ่ะ อันนี้ไม่แน่แต่ถ้าไออันนี้มันล้มเนี่ยมันก็อาจจะเล็กน้อยนะเนี่ยเพราะว่า ธนาคารนี้มันมันมีปริมาณอยู่แค่นี้เองแต่ถ้าระดับนี้ล้มเนี่ยเอออันนี้เนี่ยกระทบหนักอยู่พอสมควรแต่เขาต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลมไงไม่งั้นมันจะพากันไปใหญ่ มันก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเฟดรอบนี้อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย เพราะการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ธนาคารล้มนะ เออ ก็ไม่รู้ใครเป็นใครก็โทษกันไปโทษกันมานะ ไอตัว เอ่อ เฟดเองก็อาจจะโทษ บิตคอยน์นะ โทษบิตคอยน์เพราะอะไร เพราะว่า มาล้มเป็นโดมิโนมาตั้งแต่ เอ่อ ของเทอร่าใช่ไหมฮะ เทอร่า แล้วก็ล้มมาเรื่อยๆนะ ทำให้ลูกหนี้เนี่ยไม่สามารถมีเงินมาคืนได้อะไรได้อะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นการโทษ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้ล้มจริงๆคือการขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละนะ ก็ว่ากันไป อ่ะ ต่างคนก็ต่างโทษกันไปอะนะฮะ อย่างที่บอกนะ ว่าตอนนี้เองเนี่ยกระทรวงสหรัฐอเมริกา ไอ้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยกำลังสอบสวน แต่เจ้านี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะขีดเส้นใต้ข้อความนี้ที่สำคัญ เพราะอันนี้มันคือข่าวดีของโดเลยแหละนะ ถ้าเกิดมันสอบสวนแล้วมันเป็นผลอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ย เออ ก็บอกว่าเนี่ยอัยการสหรัฐอเมริกาตรวจสอบนะ เนี่ยบริษัทนี้และอื่นๆนะ เกี่ยวข้องกับการจัดการเกี่ยวข้องกับ ยู เอส ที ซี หรือไม่นะ ซึ่งเดิมเนี่ยมันอยู่คือ ยู เอส ที แล้วก็มาเป็น ยู เอส ที ซี อีกอันนึงก็มีการปริมาณการเผานะฮะ เผาไอ้ลูน่า ผมก็มองว่าจริงๆแล้วไอ้การเผาด้วยความสมัครใจเนี่ยก็ให้มันเดินเดินต่อไป ผมว่ามันไม่ได้มีผลเป็นมรรคเป็นผลอะไรที่จะทำให้ลูน่าเนี่ยถึงหนึ่งบาทหรอก ไอ้ที่เป็นมรรคเป็นผลจริงๆมันคือการเป๊กนะ การเป๊กนะ แต่ก็มีคนพูดบอกว่า เอ้ย ถ้ามันไม่มีการเอา ยู เอส ที ซี ไปใช้อ่ะ ซึ่งตัวดันแคนเองเนี่ยก็ตอบคำถามนี้ไปแล้วนะ คือจริงๆอ่ะการเป๊กเนี่ย ราคาเนี่ยมันจะขึ้นเพราะผันผวนเนี่ยจากนักลงทุนที่มีความหวัง คือเราต้องตั้งตั้งหลักคิดอย่างนี้นะ คือ คือไอ้หนึ่งบาทของเราเนี่ยนะหนึ่งบาทของเราเนี่ย มันไม่ใช่เป็นราคาที่มันโอเวอร์เกินจริง อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ทำไมผมถึงบอกหนึ่งบาทตั้งแต่วันล่ม เพราะผมมองว่าหนึ่งบาทนะมันมีความเป็นไปได้สูงกว่าหนึ่งดอลอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองเนี่ย พอผมมาได้ยินว่าตัวดันแคนเองเนี่ยจะแป๊กไอจะเป๊กนะไม่ใช่แป๊กนะ จะเป๊กกันที่สามเซนใช่ไหมสามเซนก็คือหนึ่งเซนสองเซนสามเซนผมก็เลยมองว่า นะฮะ ไอ้ราคาลูน่าสามเซนเนี่ย มันก็เท่ากับหนึ่งบาท อันนี้สบายใจข้อที่สองนี่ อ่าข้อที่สามก็คือ มันไอ้การเป๊กตรงนี้เนี่ยดันแคนเองบอกว่าตอนที่มันมีการเป๊กเนี่ยมันจะมีการผันผวนด้านราคา ซึ่งอาจทำให้สูงขึ้นหรือต่ำลงในเวลานั้นได้ เป็นการผันผวนแบบเหวี่ยงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการผันผวนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป๊กกันที่หนึ่งเซนสองเซนมันก็อาจจะผันผวนถึงสามเซนสี่เซนห้าเซนได้ ฉะนั้นไอ้การผันผวนตรงนี้ ตัว ตัวดันแคนเองเนี่ยบอกว่ามันสามารถผันผวนได้เกินหนึ่งดอลนะได้เกินหนึ่งดอลด้วยนะ เออฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมถึงบอกไงว่าเอ้ยถ้ามันเป็นการผันผวนในลักษณะอย่างนี้ที่มันไม่ได้แบบว่ามันขึ้นเป็น curve อ่ะ มันพุ่งมันก็พุ่งแล้วมันก็ลงเลยเนี่ยฉะนั้นเนี่ยคนที่ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้เนี่ยจะมีความสำคัญมากอันนี้เป็นข้อที่สาม ฉะนั้นหนึ่งราคามันสามารถจับต้องได้ คือคือราคาตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากการพัฒนาอย่างยั่งยืนมันเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทุบหัววานเนี่ยการตีหัววานการ เอ่อการอาศัยช่วงชุลมุนเหมือนซอมบี้บุกแล้วทุกคนก็พากันวิ่งเข้าไปในห้างแล้วก็หยิบฉวยของได้อะไรประมาณนั้นน่ะมันเหมือนใช้โอกาสในช่วงชุลมุนเพื่อกอบโกยเอ่อ ความอะไรนะความมั่งคั่งนะประมาณนั่นแหละนี่คือแผนนะนี่คือแผนที่ผมคิดเอาไว้แต่ประเด็นปัญหาคือจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือไม่เนี่ยคุณก็ต้องไปดูแผนของ white paper ของดันแคนว่ามันจะมีการพัฒนาในลักษณะที่มันจะมีแรงเหวี่ยงอย่างนี้หรือไม่ แต่ในเมื่อเขาเคยเขียนเอาไว้ในแผนนะที่มีการโหวตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้ก็เป็นข้อน่าพิจารณาอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยเราไปดูที่ดวงนะเราไปดูที่ดวงของ เอ่อ ไอตัวบล็อกนะแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยหลังวันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบเก้าเมษายนหกหกเนี่ยถ้ามันเป็นดวงบล็อกเนี่ยมันจะพุ่งแบบน่าใจหายนะ เออมันจะแสดงให้เห็นว่าไอ้ดวงบล็อกเนี่ย มันถูกหรือไม่นะเออผมก็ มองว่าถ้ามันมาเร็วก็ดีผลสุดท้ายผมเอาไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าผมทำคลิปเสร็จแล้วผมก็ไปหลับเลยนะก็คือไปนอนเลยเพราะผมเป็นคนนอนเร็ว ฉะนั้นแล้วผมก็เลยไปเอาเรื่องนี้ไปฝันเมื่อคืนผมฝันว่า ลูน่าถึงหนึ่งบาทเมื่อคืนนี้นะโอ้ผมดีใจมากเลยผมก็เลยมาทำคลิปอำลานะว่าลูน่าถึงหนึ่งบาทแล้วแม่งฝันตื่นไม่ไม่น่าตื่นขึ้นมาเลยเนอะเออฝันดีฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้มันถึงหนึ่งบาทเร็วๆแล้วกันทุกคนจะได้เป็นไทยเป็นไทยจากอะไรบ้างฮะเป็นไทยจาก เอ่อเสรีภาพทางการเงินใช่ไหมอิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนฝันนะอิสรภาพทางหนี้สินอิสรภาพทางสารพัดแล้วผมเนี่ย จะอิสรภาพอย่างหนึ่งก็คือได้หยุดได้หยุดพักเสียทีนะไม่ว่าจะเป็นการหยุดพักทำคลิปทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะอาจจะรวมไปถึงเรื่องการดูดวงด้วยนะ เออเพราะว่าผมจะไม่ว่างแล้วหลังจากนี้ผมจะไม่ว่างแล้ว บางคนบอกว่าไม่ว่างเนี่ยเพราะว่าผมไปออกรายการไม่ไม่ใช่ฮะไม่รับออกรายการอะไรทั้งสิ้นนะ ใครมาเชิญก็ไม่ไปฮะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ผมไม่ว่างเพราะภารกิจหน้าที่การงานผมมันค่อนข้างที่จะเริ่มรัดตัวขึ้นนะมันมีกรอบระยะเวลาการทำงานเมื่อก่อนเนี่ย เราทำกรอบระยะเวลากันเองตอนนี้มันมีกรอบระยะเวลาการทำงานตามกฎหมายกฎหมายมันตีกรอบไว้อะเนี่ยเพิ่งจะออกกฎหมายกันเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออเราก็ต้องทำงานในลักษณะที่มันมีกรอบ เร่งนะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะพอดิบพอดีกันนะก็ฝากไว้สำหรับคลิปในวันนี้ถือว่าผมมาทำคลิปเป็นกำลังใจวันนี้ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาให้ก็มาเหมือนพูดคุยสเพเหระนะให้ฟังประจำวันนะก็ฝากไว้สำหรับคลิปลูน่าในวันนี้